เมนูเด็ดก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ อร่อยทำเองได้ง่ายๆที่บ้านนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดเมนูเด็ดอย่าลืมกดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ papeega Channel ค่ะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆไปทำก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ทานกันค่ะ วิธีแล้วก็ขั้นตอนการทำก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นะคะ ก็ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ผัดง่ายๆ ปรุงง่ายๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำกันได้เลยค่ะ เรามาดูในวัตถุดิบค่ะ ที่ใส่ในคั่วไก่นะคะ ก็จะมีเส้นใหญ่ 100 กรัมค่ะ เนื้อไก่หมักนะคะ ใช้เป็นเนื้อไก่หมักค่ะ รสชาติจะอร่อยกว่านะคะ ปาก็เคยทำคลิปค่ะ วิธีการหมักไก่อเนกประสงค์ไว้แล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถย้อนกลับไปดูได้เลยค่ะ แต่เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ ปลาหมึกกรอบค่ะ ใครชอบทานเยอะนะคะ ใส่เยอะได้เลยค่ะ ผักกาดหอมค่ะ ต้นหอมซอยนะคะ กระเทียมเจียวค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีกระเทียมเจียวนะคะ ให้ใช้เป็นกระเทียมสดค่ะ แล้วก็จะใส่ตังฉ่ายด้วยนะคะ แล้วก็วัตถุดิบหลักอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็จะมีไข่ไก่ค่ะ ไข่ไก่ค่ะ ให้เตรียมไว้2ใบนะคะ ทราบวัตถุดิบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นทำก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่กันเลยนะคะ ขั้นตอนการผัดก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นะคะ ก็ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ นำกระทะขึ้นตั้งเตาได้เลยนะคะ จากนั้นใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะ ระดับไฟที่ใช้นะคะ ใช้ไฟกลางค่ะ เมื่อน้ำมันร้อนแล้วนะคะ ให้ใส่ไก่ลงไปค่ะ เมื่อใส่เนื้อไก่ลงไปแล้วนะคะ ก็ให้ทำการคั่วเนื้อไก่ค่ะ ให้สุกเลยค่ะ เมื่อเนื้อไก่สุกแล้วค่ะ ให้ใส่ตังฉ่ายลงไปนะคะ แล้วก็ทำการคั่วต่อได้เลยนะคะ เพื่อให้ตังฉ่ายค่ะ มันหอมค่ะ แล้วก็ตามด้วยปลาหมึกกรอบนะคะ เมื่อใส่ปลาหมึกกรอบลงไปแล้วนะคะ ก็ทำการคั่วต่อไปอีกค่ะ จากนั้นให้ใส่เส้นใหญ่ลงไปได้เลยนะคะ แล้วก็คั่วเส้นใหญ่ให้หอมค่ะ ใส่กระเทียมเจียวลงไปสักเล็กน้อยก่อนนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆบ้านไหนค่ะ ไม่ใช้กระเทียมเจียวนะคะ ก็ให้ทำการเจียวกระเทียมก่อนค่ะ ก่อนที่จะลงมือผัดก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นะคะ สามารถใช้น้ำมันที่เจียวกระเทียมค่ะ มาทำก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะ ให้ทำการเขี่ยทุกอย่างค่ะ ออกไปด้านข้างกระทะนะคะ จากนั้นให้เติมน้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะ ตอกไข่ใบแรกใส่ลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ให้ทำการคั่วไข่นะคะ ให้มันสุกก่อนค่ะ เมื่อเราทำการคั่วไข่ให้มันสุกแล้วนะคะ ก็นำมารวมกันได้เลยค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็ให้ทำการปรุงรสชาติค่ะ ด้วยซอสปรุงรสนะคะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทรายขาวค่ะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าเพื่อนไม่ทานหวานค่ะ ตัดออกได้นะคะ โรยพริกไทยสักเล็กน้อยค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมนะคะ ใส่ต้นหอมซอยลงไปสักครึ่งนึงก่อนค่ะ จากนั้นนะคะทำการคั่วให้มันเข้ากันเลยค่ะ เมื่อคั่วจนเข้ากันแล้วนะคะ ให้ใส่น้ำมันลงไปค่ะ แล้วก็ร่อนน้ำมันสักเล็กน้อยก่อนนะคะ จากนั้นค่ะตอกไข่ใบที่2นะคะ แล้วก็ทำการตีค่ะ แล้วก็เทใส่ลงกระทะได้เลยค่ะ แล้วก็ทำการร่อนไข่ออกไปแบบนี้นะคะ ก่อนการลงไข่ใบที่2นะคะ ให้ทำการลดระดับไฟลงค่ะ ใช้ไฟอ่อนลงนะคะ เมื่อไข่สุกแล้วค่ะ เมื่อไข่ด้านในสุกแล้วนะคะ ก็ให้นำเส้นใหญ่ค่ะ มารวมกันไว้ตรงกลางแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำการปิดแก๊สได้เลยค่ะ ให้ใช้ทัพพีค่ะ แคะไข่ออกไปอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ตลบมาแบบนี้ได้เลยค่ะ นี่นะคะ หลังจากเราผัดก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เสร็จแล้วค่ะ ก็ให้นำผักกาดหอมนะคะ มาหั่นซอยแบบนี้ค่ะ จากนั้นค่ะก็ รองจานไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็นำใบอ่อนๆค่ะ มาแต่งจานไว้สักเล็กน้อยนะคะ เมื่อเราจัดจานได้แบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็นำก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ค่ะ ลงมาใส่จานได้แล้วนะคะ วิธีการแล้วก็ขั้นตอนเนี่ยไม่ยุ่งยากเลยนะคะ เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูค่ะ ก่อนจะเสิร์ฟค่ะโรยหน้าด้วยต้นหอมนะคะ อีกสักเล็กน้อยค่ะ ตามด้วยกระเทียมเจียวนะคะ เมนูก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นะคะ เวลาจัดเสิร์ฟค่ะ จัดเสิร์ฟพร้อมคู่กับซอสพริกนะคะ แล้วก็น้ำส้มพริกแบบหั่นนะคะ พริกป่นแล้วก็น้ำตาลค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็ได้ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ทานกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
อย่าลืมลองไปทำทานกันดูนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบเมนูนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามช่อง Paprika Channel ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ